ก็ นั่งเงาเงา ไหนลูก ไปไหนมา เอาป่ะ ฮะ ทำอะไร ทำไมเหงาวันนี้ หืม ทำไมเหงาอ่ะ มานอนกอดกุมารเหรอ แล้วโยมมาหาเจอไหม วันนี้วันแม่เนี่ยโยมมาจากกรุงเทพอ่ะ เออมีโยมแม่มาจากกรุงเทพนะ มาหามานั่งรอเจอจ๋อยัง จ๋อไปไหนมา เมื่อเช้าก็อยู่ที่นี่ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจ๋อหาย ไปไหนมาลูก ไปเที่ยวไหนมา เอ้ย ทำไมง่วงนอนอ่ะลูก แล้วคิดถึงแม่ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง <laughs> เฮ้ย นายลูก จ๋อจ๋อ ทำไมนั่งเงาเงาคิดถึงแม่เหรอ ฮะ ไหนพ่อแม่เองอยู่ไหนเล่าให้ฟังดิ พ่อแม่จ๋ออยู่ไหนไม่ต้องทำตาแบบซึ้งๆเหมือนจะร้องไห้หรอก ฮะ พ่อแม่อยู่ไหนลูก อ่าบอกอาจารย์ดิลูก ฮะ ครอบครัวอยู่ไหน จ๋อมีแม่เขาเปล่า อย่าทำเป็นหลับเป็นไม่ได้ยินสิ เองได้ยินอยู่เนี่ยหูเองมีเนี่ยเนี่ยโอ้โหนิ่งเลย หืม ไม่ ไม่ง่วงเหรอ ถามแล้วทำเป็นหลับถามทำเป็นหลับ โอ้ อ่าน่าเนี่ยลืมตาละ เอ้ยไหน แม่มึงไปไหน จ๋อ แม่จ๋อไปไหนวะ หืม กินได้ไหม หืมน่าสงสารเนาะ ไม่มีอะไรกินเลย โอ้ย เกิดมาเป็นลิงอาภัพอะไรขนาดนี้เว้ย หืม เป็นลิงอาภัพนี่วะ โอ้มีแค่ขนมเฉยๆเอาไหม เดี๋ยวใจเย็นๆ คุยกันก่อนแม่มึงไปไหน <laughs> พ่อมึงไปไหน ตอบดิ ฮะ ลูกเมียมีไหม ฮะไม่ตอบเอางั้นให้เอา เดี๋ยวจะตอบก่อนไหมตอบก่อนดีกว่าไหมอ๋อ <laughs> โอ้โหดึงดึงสองมือ <laughs> เราเลยมือหลุดจากมือเลยโอ้โห นั่งสบายโยมกลับแล้วเหรอ ที่มา กลับมาเนี่ย โอ้ยหกมาแล้วหกมาแล้วโอ้ยดูไข่ไม่แต่ ไข่ไม่เถอะขนมเลย โอ้ย อ่ะแบ่งกุมารนี้แบ่งกุมารกินด้วยเนี่ย เออไหนเมื่อกี้นี่ ไหนว่าง่วงวะฮะตกลงแม่งไปไหน พ่อไปไหนจ๋อ มึงมีพ่อมีแม่เขาไหมเออหรือว่าเกิดในกระบอกไม้ไผ่วะ ฮะ เป็นจันทโครบเหรอ โอ้ยเปิดพระอบเนาะ อืม ครบจ๋อเลยอย่างเงี้ย โอ้โหขนมหกมด เฮ้ย ไง หายง่วงแล้วเมื่อกี้เห็นนั่งหลับอยู่เลย พอเจอขนมเท่านั้นแหละ แม่ ไม่ทีแรกนะโยม โอ้โห ทำเป็นง่วงทำเป็นหลับ <laughs> ดูตอนนี้เนี่ยหน้าละรื่นโยมได้ขนม <laughs> จ๋อเหมือนจริงๆเลย <laughs> ไงอร่อยไหม หืม กินไงเราอะไรไงดูอะไร ฮะ จ๋อยจ๋อ ได้ขนมแล้วเว้ย